เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ที่ลานรอบบ่อกักเก็บน้ำ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ แปดสิบสี่ ทุ่งท่าลาด ตำบลนาเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค สี่ พร้อมด้วยข้าราชการทุกภาคส่วน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสาพระราชทานร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปล่อยพันธุ์ปลายังบ่อกักเก็บน้ำ ตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ตามพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ภายใต้กิจกรรมจิตอาสารู้รักสามัคคี รักสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งนี้ยังมอบสิ่งของพร้อมเจลแอลกอฮอล์พระราชทานให้แก่ศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนามของเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชอีกด้วย